สวัสดีค่ะ Vickky Tarot นะคะ คลิปนี้หมอน้องจะมาทำในหัวข้อเขาคิดว่าคุณยังรักเขาไหมนะคะเขาคิดว่าคุณยังรักเขาไหมพลังงานสูงพลังงานรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือว่าอาจจะไม่ตรงเลยนะคะ ถ้าไม่ตรงเลยแปลว่าไม่ใช่ energy ของคุณนะคะก็เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้ แต่ถ้าบังเอิญผ่านเข้ามาดูไม่แน่มันอาจจะเป็นการพลังงานดึงดูดเข้ามาให้มาพบกับคลิปของหมอน้องนะไพ่เด็กถือเหรียญเขาคิดว่าคุณยังรักเขาไหม เขาแบบครึ่งครึ่งอ่ะครึ่งครึ่งกลางๆนะคะ ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่เนาะแต่เขาคิดว่าคุณก็น่าจะมีเหมือน passion ให้กับเขาเหมือนเป็นในลักษณะแบบสาวไฟแรงสูงอะไรประมาณนั้นนะคุณไปสลับเพศเอาเองนะหรือว่าคุณอาจจะเป็นลักษณะแบบหว่านเสน่ห์ไปอย่างนั้นเองที่ผ่านมาประมาณนี้นะคะคุณอาจจะเหมือนเช็คเรตติ้งอะไรประมาณนี้เขาคิดแบบนั้นนะเขาไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะคะไพ่สิบดาบความสัมพันธ์อาจจะมีการเจ็บแต่จบอะไรแบบนี้ไปแล้วนะเขาก็เลยยังไม่แน่ใจว่าเขาอาจจะไปสร้างบาดแผลอะไรบางอย่างให้กับใจของคุณแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยแน่ใจเนาะไพ่สองอันนี้ก็คือราชินีพระจันทร์นะมองว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นคนที่มีสองอารมณ์นะคะ หรือสองบุคลิกมันก็เลยทำให้เขาอะดูคุณไม่ออกนะในบางทีคุณก็ดีเดี๋ยวบางทีคุณก็ร้ายอะไรประมาณนี้เดี๋ยวคุณก็อารมณ์ดีเดี๋ยวคุณก็อารมณ์ไม่ดีบางทีคุณก็แสดงออกเหมือนคุณรักเขาในบางครั้งคุณก็ไม่แคร์เขาอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีการเดินออกไปจากความสัมพันธ์นั่นแหละคุณห่างเขาไปหรืออะไรเขาก็คิดว่าคุณก็คงยังมีความรู้สึกให้กับเขานั่นแหละนะคะราชินีพระจันทร์อะเนาะแต่ว่าคุณเลือกที่จะออกไปจากความสัมพันธ์นี้ หรือคุณเลือกที่จะทิ้งความรักนี้ไปไพ่ Tower ขึ้นมา คุณกับเขาน่าจะมีการแบบจบกับแบบกระทันหันอะความสัมพันธ์นี้มันดูหนักมันดูเหนื่อยนะก็เขาคิดว่าไอการที่คุณไปจากเขาคุณก็ยังรักเขานั่นแหละแต่คุณก็ไม่ได้อยากที่จะไปหรอกนะคะไพ่สี่ไม้เท้าไพ่หกเหรียญไพ่แปดดาบ ในบางทีเขาคิดว่าคุณน่าจะสงสารอะไรแบบนี้เขามากกว่านะคะสงสารแล้วก็เลยเหมือนกับว่ายังยึดติดกับอะไรบางอย่างที่มันคุณน่าจะเหมือนกับประมาณว่ากลัวความผิดอะไรแบบนี้เนาะคือน่าจะมีความรู้สึกผิดกับความสัมพันธ์นี้นะคะที่คุณอาจจะไม่ได้อยากที่จะอยู่ดูแลเขาแล้วอะไรแล้วนะเขาคิดว่าคุณน่าจะยังไม่ move on จากเขาเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าคุณยังรักเขานะ ไพ่สองดาบมันเป็นไพ่ของความลังเลหรือยังความแบบชั่งใจอะไรแบบนี้อยู่นะ ไพ่เด็กถือถ้วยหมอน้องก็มองว่าเขาก็ คิดบ้างแหละว่า คุณรักเขาแต่มันอาจจะเป็นความรักในลักษณะที่คุณอยากเอาชนะอะไรเขาแบบนี้มากกว่านะคะ ไม่ได้รักเขามาจากความรู้สึกที่แท้จริงนะเพราะว่าในตอนนี้ความสัมพันธ์มันหยุดชะงักไปและคุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้ไม่ได้ take action อะไรแล้วนะคะ ไพ่เก้าดาบ เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันดูเหมือน toxic ก่อนหน้านี้นะเขาคิดว่าคุณก็น่าจะมีความคิดถึงมีความผูกพันอะไรกับเขาอยู่ไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวแต่ว่าคุณเลือกที่จะเงียบนะคะเงียบหรืออยู่ในพื้นที่ของตัวของคุณเองเนาะเพราะว่าคุณอาจจะตระหนักดีว่าที่ผ่านมามัน ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะมันดูยากลำบากไงก็ไม่รู้นะคะหรือมันอาจจะมีบทเรียนอะไรบางอย่างหรือมันมีบทพิสูจน์อะไรบางอย่างที่คุณเลือกที่จะเงียบไปก็ได้นะคะ เนาะ ไพ่ดีวิล แต่เขาคิดว่าคุณมีความพิศวาสขาดใจอะไรเขาอยู่นะก็เอาเป็นว่าเขาก็คิดว่าคุณยังอาจจะมีความหลงไหลในตัวเขาอยู่นะคะหลงไหลรูปกายภายนอกอะไรของเขาเขาอาจจะเป็นคนสวยคนหล่อนะแล้วก็คุณก็ยังมีความเสียดายอะไรอาวรณ์ในตัวเขาอยู่นั่นแหละเนาะ ประมาณนี้นะคะมีพลังงานราศีมังกรเด่น ราศีกันเด่นนะคะ มีนกรกฎพิจิกราศีสิงห์เด่น เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วก็พฤษภกันมังกรนะใครอยากดูดวงส่วนตัวเลื่อนขวาเลยนะคะด้านบนเจอกับโปรไฟล์หมอน้องนะลองทักแล้วก็ติดต่อสอบถามเข้ามาดูนะคะมีทั้งแบบ call นะคะแล้วก็แบบคำถามนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์นะก็เข้ามาปรึกษากันได้เลยนะคะเป็นการเปิดไพ่ทาโร่นะคะ โอเค วันนี้หมอน้องก็ฝากกดติดตามกด save กดแชร์ให้กับหมอน้องด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ